สวัสดีครับ วันนี้นะก็เป็นวันแรกที่เราไปหาซื้อ วัตถุดิบต่างๆ ปัญหา มันมีแหละ ก็คือพลาสติกที่เราจะทำไอ้ face guard face shield เนี่ย ของมันขาดตลาด โอ้โห แล้วเราก็ไม่กล้าใช้เกรดอื่น เพราะว่าถ้าบางกว่านี้เนี่ย มันไม่ดีแล้วก็มันไม่ใสอ่ะ มันไม่มีความใส ปกติเราจะใช้ ศูนย์จุดสี่ มิลนะครับ เอ่อ และเป็นแบบพลาสติกนิ่ม ไม่ใช่เหมือนกับปกหนังสือแข็งๆกันนะ เราไม่เอา แล้วก็ พอมันของขาดตลาดเนี่ย เราก็พยายาม เอ่อ ดูหลายๆเจ้าแล้ว เขาไม่มี เขาไม่มีกันทั้งหมดเลย เพราะว่ามันผลิตจากโรงงานเดียวกัน เอ่อ แล้วก็ ที่เราทำได้ก็คือเราต้องเปลี่ยนแผน ก็คือใช้ up size ขึ้นไป ความหนาเพิ่มเป็น ศูนย์จุดห้า อันเนี้ยยังพอมีของอยู่ แต่ราคามันก็แพงขึ้นเยอะเลยล่ะ เอ่อ หลาละ เก้าสิบ นะ ประมาณนั้นนะนะ แล้วก็ ของไม่มีอีกเหมือนกัน เนี่ย เราได้มาแค่นี้ นะครับ เราได้มาแค่สามม้วน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ชุดโฟม อันนี้ก็เกือบจะหาซื้อไม่ได้ นะ แล้วก็เราเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อย ตรง เรา เราจะไม่ใช้สีดำแล้ว เราจะใช้สีทางการแพทย์นะ ก็ ก็จะเป็นพวก สีเขียว อันนี้ก็หาเกือบไม่ได้นะ ฟุ้นสีเขียว แล้วก็ตีนตุ๊กแกสีขาวนะครับ มันจะได้ สวยหน่อยเนาะ เราจะไม่เอาสีดำเนาะ เออ แล้วก็พวกด้าย นะฮะ ด้ายเราก็ใช้สีเขียว อ่า แล้วก็สีขาว ทั้งหมดเนี่ยเราจ่ายไปรอบแรกเนี่ยอยู่ที่สามหมื่น สามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นสอง ได้มาเท่านี้ ก็มันจะได้ หลา หลาหนึ่งเนี่ยมันจะได้ เอ่อ หนึ่งหลาได้เก้าชิ้นนะ ม้วนหนึ่งเรามีอยู่ห้าสิบหลา นะครับ ก็เท่าไหร่วะ ไปบวกเอาแล้วกันนะ ห้าสิบหลาคูณสามอ่ะ เออ ก็จะได้ประมาณพันกว่าชิ้นได้มั้งนะ แล้วทีนี้นะ จะต้องขอรบกวนเพื่อนๆแล้วล่ะว่า ถ้า ถ้าเกิดใครหาม้วนอย่างนี้มาได้เนี่ย ส่งมาให้เราเลยก็ได้นะ ก็ดีนะ เพราะว่าเราหาไม่ได้ ความ ความต้องการของเราก็คือ ศูนย์จุดสี่ และก็ ศูนย์จุดห้า น้อยกว่านี้เราไม่เอา นะครับ มันไม่ใส แล้วก็ เอ่ อ อะไรอะ เราก็จะเข้าสู่ โรงตัดแล้วนะครับ พรุ่งนี้เราจะมาเริ่มเย็บกัน ถ้าถ้าเขาตัดเสร็จทันคืนนี้นะ พรุ่งนี้เราจะมีทีมของเรา full full team เลย สี่ห้า คนช่วยกันปั่นขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็จะดูว่า เราจะทำได้สักกี่ชิ้นนะ แล้วก็ ทางโรงพยาบาล นะครับ ขอแบบ ละเอียดละเอียดหน่อยว่าบุคลากรกี่ชิ้นต้องการกี่ชิ้น เอาเน็ตๆนะ เพราะว่ามันมันวัตถุดิบมันน้อยเนี่ย เราจะต้องเผื่อที่อื่นๆด้วย พอเข้าใจกันนะครับ คือแบ่งกันใช้อ่ะ เออ โอเค